วันนี้ที่ได้ลงพื้นที่ดูรับฟังปัญหาของชาวบ้านนะคะ ก็คือสืบเนื่องจากวันที่ สามสิบ ที่ทางวุฒิสภาได้มารับรับฟังปัญหากับ ประชาชนนะคะ แล้วก็เราได้เห็นแล้วว่าประเด็นหลักๆของประจวบเนี่ยก็คือเรื่องที่ดินนะคะ วันนี้เราก็เลยพอว่างจากภารกิจอื่นเนี่ยเราก็เลยต้องการลงพื้นที่เพื่อสืบหาข้อมูลอย่างแท้จริงว่าชาวบ้านต้องเอ่ออยากให้แก้ช่วยแก้ปัญหาอะไร วันนี้ปัญหาหลักๆก็จะมีเรื่องของที่ดินเอกสารสิทธิ์ที่ดินที่อยู่ในพื้นที่ของทหาร หรือว่าพื้นที่ของกรมธนารักษ์ต่างๆเนี่ยแล้วก็อีกปัญหาหนึ่งก็คือเรื่องปัญหาช้างป่านะคะ แล้วก็ประเด็นปัญหาเรื่องของไฟฟ้าที่เข้าไม่ถึง ซึ่งจะก่อให้เกิดความเหลื่อมล้ำไม่ว่าจะการศึกษา ไม่ว่าจะเอกสารสิทธิ์ที่ดินต่างๆ ในการประกอบอาชีพสัมมาอาชีพ หรือว่าเกิดความเหลื่อมล้ำในการที่จะได้สิทธิต่างๆเข้ามา ประเด็นปัญหาเหล่านี้เราจะถูกคัดกรองเข้าสู่กระบวนการของกรรมาธิการต่างๆ ส่งต่อให้แก้ไขแก้ไขปัญหาแล้วเราจะคอยติดตามว่าปัญหาต่างๆเนี่ยถูกแก้ไขอย่างไร หรือถ้าหากว่าในส่วนของกรรมาธิการไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ เราจะนำประเด็นปัญหานี้เข้าปรึกษาหารือในวุฒิสภา เพื่อให้สะท้อนถึงว่าอะไรที่สามารถที่จะแก้ปัญหาหรือเยียวยาให้กับพี่น้องประชาชนได้ก่อน เป็นปัญหาที่เร่งด่วน เราก็จะนำไปพูดคุยในวุฒิสภาต่อไปค่ะค่ะ จากครั้งที่แล้วที่เราลงเมื่อวันที่ สามสิบ นะคะ ตอนนี้ทางวุฒิสภาได้สรุปปัญหาประเด็นหลักๆนะคะ สรุปออกมาเป็นประเด็นประเด็นแล้วเราเราได้ติดตามไปว่า ตอนนี้ได้นำเรียนไปสู่กรรมาธิการต่างๆ เพื่อเข้าสู่การแก้ปัญหาค่ะ อยู่ในขั้นตอนของกรรมาธิการค่ะ ในส่วนของตัวสวเองนะคะ ถ้าหากว่าปัญหาต่างๆ ได้ถูกนำลงสู่กรรมาธิการแล้ว และเราได้ติดตามปัญหาต่างๆแล้ว ถ้าหากว่ายังไม่ได้มีการแก้ไขอย่างบูรณาการเนี่ย ตัวสวเองจะนำเข้าสู่วุฒิสภา เพื่อหยิบมายกเป็นประเด็นเพื่อซักถามไปสู่เจ้ากระทรวงต่างๆนะคะ ก็อย่างที่เห็นว่าตอนนี้ ตัวสวเองเนี่ยหลายๆท่านก็ต้องจัดการกับปัญหาส่วนตัวเยอะ ตัวสวเองที่ไม่ได้ถูกปัญหานั้นเป็นสวอิสระเราก็ ค่อนข้างจะทำงานค่อนข้างยากหน่อยนะตอนนี้นะคะ แต่ว่าเมื่อเปิดสมัยประชุมเนี่ยเราจะรีบนำปัญหาพวกนี้เข้าสู่ปรึกษาหารือในวุฒิสภาใหญ่อย่างแน่นอนค่ะ คือในกรณีนี้วันนี้เราได้รับฟังปัญหาอย่างแท้จริงแล้วนะคะว่ากระทบหน่วยงานภาครัฐอะไรบ้าง ตัวแนวทางของสวเองเนี่ยจะให้ทางคณะทำงานเข้าไปช่วยในประเด็นที่เร่งด่วนก่อน ช่วยเหลือชาวบ้านในประเด็นที่เร่งด่วนก่อนในเรื่องของการร้องอุทธรณ์หรือว่าการร้องต่อศาลปกครอง อันนี้เราจะให้ทางคณะทีมงานเข้าไปช่วยเหลือตรงนี้ก่อน ส่วนตัวสวเองเนี่ยจะนำเรียนเข้าไปสู่ในกรรมาธิการทหาร แล้วส่วนหนึ่งทางผู้หลักผู้ใหญ่ทางทหารที่เราพอรู้จักเราจะนำเรื่องนี้ไปปรึกษาหารือกับท่าน เพื่อหาแนวทาง ว่าจะมีทางไหนที่จะยืดหยุ่นหรือเยียวยาผู้เดือดร้อนได้ก่อนค่ะ
ทีวีคีรีขันธ์ ทีวีของคนประจวบ ผลิตรายการเป็นสะพานให้ระหว่างหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชน